สวัสดีครับทุกคน เมื่อ บริษัทปิดกิจการแล้วตกงาน ตอนนี้ เรามาคิดว่าเราจะทำอาชีพอะไรดี ในระหว่างที่รองานหรือว่าในระหว่างที่กำลังมองหาอาชีพ วันนี้มาทดลองปลูก เห็ดฟาง แบบกองเตี้ยเทราดนะครับ เพื่อหาอาชีพ เสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวในระหว่างที่ตกงานแล้วไม่มีรายได้ เริ่มต้นอันนี้ก็ผมสั่งเชื้อเห็ดมาจากออนไลน์นะครับ แล้วก็ไป รับเปลือกดินมาจาก โรงแป้ง แล้วก็มาทำแปลงแบบเทราด ทำแปลงเทราดเสร็จ แปลงก็กว้างประมาณ 1 เมตร ยาว 5 เมตรครับ นี้พอได้เชื้อเห็ดมา แล้วก็มายียียีเสร็จแล้วก็โรยนะครับ ถ้ายังไงทำถูกไม่ถูกฝากพี่ๆผู้มีประสบการณ์แนะนำด้วยนะครับ อันนี้ใช้ตัววัดอุณหภูมิเพื่อจับอุณหภูมิภายในของ ตัวผ้าคลุมเห็ดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ หวังว่าจะ มีแนวทางที่ดีแล้วก็ได้ผลผลิตที่